นี้ มันก็คือไอหุ่นยนต์ NS5 นี่แหละครับที่ยังไม่ตายเหมือนกัน ก่อนที่จะได้มีการปะทะกัน แต่เดลเขาก็พลาดท่านะครับโดนมันทุบแขน แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือแขนของเดลมันไม่ใช่แขนมนุษย์นะครับ เหมือนว่าเขาเป็นไซบอร์กก่อนที่เดลจะมีโอกาสสวนคืนนะครับ และพละกำลังของเขาก็เหนือมนุษย์มาก ทุบทีพื้นแตกเลย พอไอหุ่นยนต์มันรู้ตัวว่ามันสู้เดลไม่ได้ บวกกับที่ว่ามีเสียงรถตำรวจกำลังจะมา มันจึงได้รีบกระโดดเข้ากองไฟทันทีเพื่อทำลายตัวเองและทำลายหลักฐาน พอจอห์นมาถึงที่เกิดเหตุทางลูกน้องก็ได้บอกให้จอห์นไปถามกับเดลเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเดลไม่ยอมคุยกับใครเลยนะครับ พอจอห์นมาถามเดลว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น เดลก็ได้บอกกับจอห์นว่ามันเป็นฝีมือของพวกหุ่นยนต์ นายไม่เห็นเหรอ ซึ่งจอห์นก็งงนะครับหุ่นยนต์อะไร เพราะตลอดทางที่เขามาเขาไม่เห็นซากอะไรเลยนะครับ เพราะสาเหตุที่พวกตำรวจไม่เห็นไอทางบริษัท USR มันได้มาเก็บกู้ซากไปก่อนแล้วนะครับ เรียกได้ว่าทุ่มทุนสุดๆ ในการโค่นคนเดียว และตอนนี้เดลของเราก็ได้ระเบิดลงไปแล้วนะครับ เพราะไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเลย แถมซ้ำร้าย จอห์นก็ขอยึดตาตำรวจคืนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของกรมตำรวจ เผื่อว่าเดลจะไปก่อเรื่องอีก